ธรรมบทภาค 6 พุทธวรรควรรณนาเรื่องยมกปาฏิหาริย์ตอนที่ 1 ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาทรงปรารภเทวดาและมนุษย์เป็นอันมาก ที่พระทวารแห่งสังกัสสนคร ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า เยยานัปปสุตาธีราเป็นต้น ก็เทศนาตั้งขึ้นแล้วในกรุงราชคฤห์ เศรษฐีได้ไม้จันทำบาท ความพิสดารว่าสมัยหนึ่งเศรษฐีชาวกรุงราชคฤห์ให้ขึงข่ายมีสันฐานคล้ายขวดเพื่อความปลอดภัยและเพื่อรักษาอาภรณ์เป็นต้น ที่หลุดไปด้วยความพลั้งเผลอแล้วเล่นกีฬาทางน้ำในแม่น้ำคงคา ในการนั้นต้นจันแดงต้นหนึ่งเกิดขึ้นที่ริมฝั่งตอนเหนือของแม่น้ำคงคา มีรากถูกน้ำในแม่น้ำคงคาเซาะโค่นหักกระจัดกระจายอยู่บนหินเหล่านั้น ครั้งนั้นปุ่มหนึ่งมีประมาณเท่าหม้อถูกหินครูดสีถูกคลื่นน้ำซัดเป็นของเกลี้ยงเกลาลอยไปโดยลำดับอันสาหร่ายรดรัดมาติดที่ข่ายของเศรษฐีนั้นเศรษฐีกล่าวว่านั่นอะไร ได้ยินว่าปุ่มไม้จึงให้นำปุ่มไม้นั้นมาให้ถากด้วยปลายมีดเพื่อจะพิจารณาว่านั่นชื่ออะไร ในทันใดนั้นเองจันแดงมีสีดังครั่งสดก็ปรากฏ ก็เศรษฐียังไม่เป็นสัมมาทิฏฐิไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิวางตนเป็นกลางเขาคิดว่าจันแดงในเรือนของเรามีมากเราจะเอาจันแดงนี้ทำอะไรหนอแล ทีนั้นเขาได้มีความคิดอย่างนี้ว่าในโลกนี้พวกที่กล่าวว่าเราเป็นพระอรหันต์มีอยู่มาก เราไม่รู้จักพระอรหันต์แม้สักองค์หนึ่ง เราจะให้ประกอบเครื่องกลึงไว้ในเรือนให้กลึงบาทแล้วใส่สแลกห้อยไว้ในอากาศประมาณ60 ศอกโดยเอาไม้ไผ่ต่อกันขึ้นไปแล้วจะบอกว่าทว่าพระอรหันต์มีอยู่จงมาทางอากาศแล้วถือเอาบาตรนี้ผู้ใด จักถือบาตรนั้นได้เราพร้อมด้วยบุตรและภรรยาจักถึงผู้นั้นเป็นสรณะ เขาให้กลึงบาตรโดยทำนองที่คิดไว้นั่นแหละ ให้ยกขึ้นโดยเอาไม้ไผ่ต่อต่อกันขึ้นไปแล้วกล่าวว่าในโลกนี้ผู้ใดเป็นพระอรหันต์ผู้นั้นจงมาทางอากาศถือเอาบาตรนี้ ครูทั้งหกอยากได้บาตรไม้จันทร์ ครูทั้งหก กล่าวว่าบาตรนั่นสมควรแก่พวกข้าพเจ้าท่านจงให้บาตรนั้นแก่พวกข้าพเจ้าเสียเถิดเศรษฐีนั้นกล่าวว่าพวกท่านจงมาทางอากาศแล้วเอาไปเถิด ในวันที่6นิครนนาถบุตรส่งพวกอันเตวาสิกไปด้วยสั่งว่าพวกเจ้าจงไปจงพูดกับเศรษฐีอย่างนี้ว่าบาทนั่นสมควรแก่อาจารย์ของพวกข้าพเจ้าท่านอย่าทำการมาทางอากาศเพราะเหตุแห่งของเพียงเล็กน้อยเลยในว่าท่านจงให้บาทนั้นเถิด พวกอันเตวาสิกไปพูดกับเศรษฐีอย่างนั้นแล้วเศรษฐีกล่าวว่าผู้ที่สามารถมาทางอากาศแล้วถือเอาได้เท่านั้นจงเอาไป นาถบุตรออกอุบายเอาบาตร นาถบุตรเป็นผู้ปรารถนาจะไปเองจึงได้ให้สัญญาแก่พวกอันเตวาสิกว่าเราจะยกมือและยกเท้าขึ้นข้างหนึ่งเป็นที่ว่าปรารถนาจะเหาะพวกเจ้าจึงร้องบอกว่าท่านอาจารย์ท่านจะทำอะไรท่านอย่าแสดงความเป็นพระอรหันต์ที่ปกปิดไว้เพราะเหตุแห่งบาตรไม้แก่มหาชนเลยดังนี้แล้วจงพากันจับเราที่มือและเท้าดึงไว้ให้ล้มลงที่พื้นดิน เข้าไปในที่นั้นแล้วกล่าวกับเศรษฐีว่า มหาเศรษฐีบาทนี้สมควรแก่เราไม่สมควรแก่ชนพวกอื่นท่านอย่าชอบใจการเหาะขึ้นไปในอากาศของพวกเราเพราะเหตุแห่งของเพียงเล็กน้อยจงให้บาทแก่เราเถิด เศรษฐีผู้เจริญท่านต้องเหาะขึ้นไปทางอากาศแล้วถือเอาเถิด ลำดับนั้นนาถบุตรกล่าวว่าถ้าฉะนั้นพวกเจ้าจงหลีกไปพวกเจ้าจงหลีกไป กันพวกอันเตวาสิกออกไปแล้วกล่าวว่าเราจะเหาะขึ้นไปในอากาศดังนี้แล้วก็ยกมือและเท้าขึ้นข้างหนึ่งทีนั้นพวกอันเตวาสิกกล่าวกับอาจารย์ว่าท่านอาจารย์ท่านจะทำอะไรกันนั่นน่ะ ประโยชน์อะไรด้วยคุณที่ปกปิดไว้อันท่านอาจารย์แสดงแก่มหาชนเพราะเหตุแห่งบาทไม้ผีผี แล้วช่วยกันจับนาถบุตรนั้นที่มือและเท้าดึงมาให้ล้มลงบนพื้นดินเขาบอกกับเศรษฐีว่ามหาเศรษฐีอันเตวสิกเหล่านี้ไม่ให้เราเหาะท่านจงให้บาทแก่เรา เศรษฐีผู้เจริญท่านต้องเหาะขึ้นไปเอาเองเถิดพวกเดรัจฉีแม้พยายามด้วยอาการอย่างนี้สิ้น6 วันแล้วยังไม่ได้บาทนั้นเลย ชาวกรุงเข้าใจว่าไม่มีพระอรหันต์ในวันที่7ในการที่ท่านมหาโมคคลานะและท่านปินโดภารทวาชะไปยืนบนหินดาดแห่งหนึ่งแล้วห่มจีวรด้วยตั้งใจว่าจะไปเที่ยวเพื่อบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ พวกนักเลงคุยกันว่าชาวเราเอ๋ยในการก่อนครูทั้งหกกล่าวว่าพวกเราเป็นพระอรหันต์ในโลกก็เมื่อเศรษฐีชาวกรุงราชคฤห์ให้ยกบาทขึ้นไว้แล้วกล่าวว่าทว่าพระอรหันต์มีอยู่จงมาทางอากาศแล้วถือเอาเถิด วันนี้เป็นวันที่7แม้สักคนหนึ่งชื่อว่าเหาะขึ้นไปในอากาศด้วยแสดงตนว่าเราเป็นพระอรหันต์ก็ไม่มีวันนี้พวกเรารู้ความที่พระอรหันต์ไม่มีในโลกนี้แล้ว ท่านมหาโมคคัลลานะได้ยินถ้อยคำนั้นแล้วจึงกล่าวกับท่านปินโดภารทวาชะว่าอาวุโส ภารทวาชะท่านได้ยินถ้อยคำของพวกนักเลงเหล่านี้ไหม พวกนักเลงเหล่านี้พูดเป็นทีว่าจะย่ำยีพระพุทธศาสนาก็ท่านมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากท่านจงไปเถิดจงมาทางอากาศแล้วถือเอาบาตรนั้น ปินโดภารทวาชะอาวุโสโมคคัลลานะ ท่านเป็นผู้เลิศกว่าบรรดาสาวกผู้มีฤทธิ์ท่านจงถือเอาบาตรนั้นแต่เมื่อท่านไม่ถือเอาผมจะถือเอา พระปินโดภารทวาชะแสดงปาฏิหาริย์ เมื่อพระมหาโมคคัลลานะกล่าวอย่างนี้ว่าท่านจงถือเอาเถิดผู้มีอายุท่านปินโดภารทวาชะก็เข้าจตุตถฌานมีอภิญญาเป็นบาทออกแล้วเอาปลายเท้าคีบหินดานประมาณ3 คาวุตให้ขึ้นไปในอากาศเหมือนปุยนุ่นแล้วหมุนเวียนไปในเบื้องบนพระนครราชคฤห์7 ครั้ง หินดาดนั้นปรากฏดังฝาละมีสำหรับปิดพระนครไว้ประมาณ3 คาวุต พวกชาวพระนครกลัวร้องว่าหินจะตกทับข้าพเจ้า จึงทำเครื่องกั้นมีกระด้งเป็นต้นไว้บนกระหม่อมแล้วซุกซ่อนไว้ที่นั้นๆในวาระที่7พระเถระทำลายหินดาดแสดงตนแล้ว มหาชนเห็นพระเถระแล้วกล่าวว่าท่านปินโดภารทวาชะผู้เจริญท่านจงจับหินของท่านไว้ให้มั่นอย่าให้พวกข้าพเจ้าทั้งหมดพินาศเสียเลย พระเถระเอาปลายเท้าเหวี่ยงหินทิ้งไปแผ่นหินนั้นไปตั้งอยู่ในที่เดิมนั่นเองพระเถระได้ยืนอยู่ในที่สุดแห่งเรือนของเศรษฐีเศรษฐีเห็นท่านแล้วหมอบลงแล้วกราบเรียนว่าลงเถิดพระผู้เป็นเจ้านิมนต์พระเถระผู้ลงจากอากาศให้นั่งแล้วให้นำบาตรลงกระทำให้เต็มด้วยวัตถุอันมีรสหวาน4 อย่างแล้วได้ถวายแก่พระเถระ พระเถระรับบาตรแล้วบ่ายหน้าสู่วิหารไปแล้ว ลำดับนั้นชนเหล่านั้นที่อยู่ในป่าบ้างอยู่ในบ้านบ้างไม่เห็นปาฏิหาริย์ของพระเถระชนเหล่านั้นประชุมกันแล้ววิงวอนพระเถระว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอท่านจงแสดงปาฏิหาริย์แม้แก่พวกผม ดังนี้แล้วก็พากันติดตามพระเถระไปพระเถระนั้นแสดงปาฏิหาริย์แก่ชนเหล่านั้นพลางได้ไปยังพระวิหารแล้ว พระศาสดาทรงห้ามไม่ให้ภิกษุทำปาฏิหาริย์ พระศาสดาทรงสดับเสียงมหาชนที่ติดตามพระเถระนั้นอื้ออึงอยู่จึงตรัสถามว่าอานนท์นั่นเสียงใคร ทรงสดับว่า พระเจ้าค่ะพระปิณโฑภารทวาชะเหาะขึ้นไปในอากาศถือเอาบาตรไม้จันทน์ นั่นเสียงในสำนักของท่าน จึงรับสั่งให้เรียกพระปิณโฑภารทวาชะมาตรัสถามว่าได้ยินว่าเธอทำอย่างนั้นจริงหรือ เมื่อท่านกราบทูลว่าจริงพระเจ้าค่ะ จึงตรัสว่าภารทวาชะทำไมเธอจึงทำอย่างนั้น ทรงติเตียนพระเถระแล้วรับสั่งให้ทำลายบาตรนั้นให้เป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่แล้วรับสั่งให้ประทานแก่ภิกษุทั้งหลายเพื่อประโยชน์แก่อันบทผสมยาตาแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทแก่พระสาวกทั้งหลายเพื่อต้องการไม่ให้ทำปาฏิหาริย์ ฝ่ายพวกเดรัจฉีได้ยินว่าทราบว่าพระสมณโคดมให้ทำลายบาตรนั่นแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทแก่สาวกทั้งหลายเพื่อต้องการไม่ให้ทำปาฏิหาริย์จึงเที่ยวบอกกันในถนนในพระนครว่าสาวกทั้งหลายของพระสมณโคดมไม่กล้าวล่วงสิกขาบทที่ทรงบัญญัติแม้เพราะเหตุชีวิต ถึงพระสมณโคดมก็จะรักษาสิกขาบทที่ทรงบัญญัตินั้นเหมือนกันบัดนี้พวกเราได้โอกาสแล้วจึงกล่าวว่าพวกเรารักษาคุณของตนจึงไม่แสดงคุณของตนแก่มหาชนเพราะเหตุแห่งบาตรไม้ในกาลก่อน เหล่าสาวกของพระสมณโคดมแสดงคุณของตนแก่มหาชนเพราะเหตุแห่งบาตร พระสมณโคดมรับสั่งให้ทำลายบาตรนั้นแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทแก่เหล่าสาวก เพราะพระองค์เป็นบัณฑิตบัดนี้พวกเราจะทำปาฏิหาริย์กับพระสมณโคดมนั่นแล พระศาสดาทรงประสงค์จะทำปาฏิหาริย์ พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับถ้อยคำนั้นแล้วเสด็จไปยังสำนักพระศาสดากราบทูลถามว่าพระเจ้าข้าได้ข่าวว่าพระองค์ทรงบัญญัติสิกขาบทแก่เหล่าสาวกเพื่อต้องการไม่ให้ทำปาฏิหาริย์เสียแล้วหรือ พระศาสดาขอถวายพระพรมหาบพิตรพระราชาบัดนี้พวกเดียรถีย์พากันกล่าวว่าพวกเราจะทำปาฏิหาริย์กับด้วยพระองค์บัดนี้พระองค์จะทรงทำอย่างไร พระศาสดาเมื่อเดียรถีย์เหล่านั้นกระทำอาตมาภาพก็จักกระทำมหาบพิตร พระราชาพระองค์ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วไม่ใช่หรือ พระศาสดา มหาบพิตรอาตมาภาพมิได้บัญญัติสิกขาบทเพื่อตน สิกขาบทนั้นนั่นแล อาตมาภาพบัญญัติไว้เพื่อสาวกทั้งหลาย พระราชาสิกขาบทเป็นอันชื่อว่าอันพระองค์ทรงบัญญัติไว้ในสาวกทั้งหลายอื่นเว้นพระองค์เสียพระเจ้าข้า พระศาสดามหาบพิตรถ้าเช่นนั้นอาตมาภาพจักย้อนถามพระองค์นั่นแหละในเพราะเรื่องนี้ มหาบพิตรก็อุทยานในแว่นแคว้นของพระองค์มีอยู่หรือ พระราชามีพระเจ้าข้าพระศาสดามหาบพิตรทว่ามหาชนพึงเคี้ยวกินผลไม้เป็นต้นว่าผลมะม่วงในพระอุทยานของพระองค์พระองค์พึงทรงทำอย่างไรแก่เขาพระราชาพึงลงอาชญาพระเจ้าข้า พระศาสดาก็พระองค์ย่อมได้เพื่อเสวยหรือพระราชาอย่างนั้นพระเจ้าข้าอาชญาไม่มีแก่หม่อมฉันหม่อมฉันย่อมได้เพื่อเสวยของของตน พระศาสดามหาบพิตรอาชญาแม้ของอาตมาภาพย่อมแผ่ไปในแสนโกฏจักรวาลเหมือนอาชญาของพระองค์ที่แผ่ไปในแว่นแคว้นประมาณ300โยชน์ อาชญาไม่มีแก่พระองค์ผู้เสวยผลไม้ทั้งหลายเป็นต้นว่าผลมะม่วงในอุทยานของพระองค์ แต่มีอยู่แก่ชนเหล่าอื่น ขึ้นชื่อว่าการก้าวล่วงบัญญัติคือสิกขาบทย่อมไม่มีแก่ตนแต่ย่อมมีแก่สาวกเหล่าอื่นอาตมาภาพจึงจักทำปาฏิหาริย์ พวกเดียรถีย์ฟังถ้อยคำนั้นแล้วปรึกษากันว่าบัดนี้พวกเราชิบหายแล้วได้ยินว่าพระสมณโคดมทรงบัญญัติสิกขาบทเพื่อเหล่าสาวกเท่านั้นไม่ทรงบัญญัติไว้เพื่อตนได้ยินว่าท่านปรารถนาจะทำปาฏิหาริย์เองทีเดียวพวกเราจะทำอย่างไรกันเล่า พระราชาทูลถามพระศาสดาว่า เมื่อไรพระองค์จะทรงทำปาฏิหาริย์พระเจ้าข้า พระศาสดา มหาบพิตรโดยล่วงไปอีก4 เดือนต่อจากนี้ไป วันเพ็ญเดือน8จักทำ พระราชาพระองค์จักทรงทำที่ไหนพระเจ้าข้า พระศาสดาอาตมาภาพจักอาศัยเมืองสาวัตถีธรรม มหาบพิตร มีคำถามสอดเข้ามาว่าก็ทำไมพระศาสดาจึงอ้างที่ไกลอย่างนี้ แก้ว่าเพราะที่นั้นเป็นสถานที่ทำมหาปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อีกอย่างหนึ่งพระองค์อ้างที่ไกลทีเดียวแม้เพื่อประโยชน์จะให้มหาชนประชุมกัน พวกเดรัจฉีฟังถ้อยคำนั้นแล้วกล่าวว่า ได้ยินว่าต่อจากนี้โดยล่วงไป4 เดือนพระสมณโคดมจะทำปาฏิหาริย์ณเมืองสาวัตถีปัดนี้พวกเราไม่ละเที่ยวจักติดตามพระองค์ไปมหาชนเห็นพวกเราแล้วจักถามว่านี่อะไรกันที่นั้นพวกเราจักบอกแก่เขาว่าพวกเราพูดไว้แล้วว่าจักทำปาฏิหาริย์กับพระสมณโคดมพระสมณโคดมนั้นย่อมหนีไปพวกเราไม่ให้พระสมณโคดมนั้นหนีจึงติดตามไป พระศาสดาจึงเที่ยวไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ออกมาแล้วถึงพวกเดียรถีย์ก็ออกมาข้างหลังของพระองค์นั่นแล อยู่ใกล้ที่ที่พระผู้มีพระภาคทรงทำภัตกิจ ในวันรุ่งขึ้นพวกเดียรถีย์บริโภคอาหารเช้าในที่ที่ตนอยู่แล้วเดียรถีย์เหล่านั้นถูกพวกมนุษย์ถามว่านี่อะไรกัน จึงบอกโดยในแห่งคำที่กล่าวแล้วในหนหลังนั่นแลฝ่ายมหาชนคิดว่าพวกเราจะดูปาฏิหาริย์ดังนี้แล้วได้ติดตามไปพระศาสดาบรรลุถึงพระนครสาวัตถีโดยลำดับ เดียรถีย์เตรียมทำปาฏิหาริย์แข่งแม้พวกเดียรถีย์ก็ไปกับพระองค์เหมือนกันชักชวนอุปถากได้ทรัพย์100,000แล้วให้ทำมณฑปเสาไม้ตะเคียนให้มุงด้วยอุบลเขียวนั่งพูดกันว่าพวกเราจะทำปาฏิหาริย์ในที่นี้ ครั้งนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลว่าพวกเดียรถีย์ให้ทำมณฑปแล้วพระเจ้าข้าแม้ข้าพระองค์จะให้ทำมณฑปเพื่อพระองค์ พระศาสดาอย่าเลยมหาบพิตรผู้ทำมณฑปของอาตมาภาพมี พระราชาคนอื่นใครเล่าเว้นข้าพระองค์เสียจักอาจทำได้พระเจ้าข้าพระศาสดาท้าวสักกะเทวราช พระราชาก็พระองค์จักทรงทำปาฏิหาริย์ที่ไหนเล่าพระเจ้าข้า พระศาสดาที่ควงไม้คันธามะพพฤกษ์มหาบพิตร พวกเดียรถีย์ได้ยินว่าได้ข่าวว่าพระสมณโคดมจะทำปาฏิหาริย์ที่ควงไม้มะม่วง จึงบอกพวกอุปถากของตนให้ถอนต้นมะม่วงเล็กๆโดยที่สุดแม้งอกในวันนั้นในที่ระหว่างยอดหนึ่ง แล้วให้ทิ้งไปในป่า ในวันเพ็ญเดือน8พระศาสดาเสด็จเข้าไปภายในพระนครผู้รักษาสวนของพระราชาชื่อคันธะ เห็นมะม่วงสุกผลไม้ใหญ่ผลหนึ่งในระหว่างกลุ่มใบที่มดดำมดแดงทำรังไว้ ไล่กาที่มาชุมนุมด้วยความโลภในกลิ่นและรสแห่งมะม่วงนั้นให้หนีไปแล้วถือเอาเพื่อประโยชน์แด่พระราชาเดินไปเห็นพระศาสดาในระหว่างทางคิดว่าพระราชาเสวยผลมะม่วงนี้แล้วพึงพระราชทานกหาปณะแก่เรา8กหาปณะหรือ16กหาปณะ กหาปณะนั้นไม่พอเพื่อเลี้ยงชีวิตในอัตภาพหนึ่งของเรา ก็ทว่าเราจะถวายผลมะม่วงนี้แด่พระศาสดานั่นจะเป็นคุณนำประโยชน์เกื้อกูลมาให้แก่เราตลอดกาลไม่มีที่สิ้นสุด เขาน้อมถวายผลมะม่วงนั้นแด่พระศาสดา พระศาสดาทอดพระเนตรดูพระอานนทเถระแล้วลำดับนั้นพระเถระนำบาตรที่ท้าวมหาราชทั้งสี่ถวายออกมาแล้ววางที่พระหัตถ์ของพระองค์ พระศาสดาทรงน้อมบาตรเข้าไปรับมะม่วงแล้วทรงแสดงอาการเพื่อประทับนั่นในที่นั้นนั่นแหละ พระเถระปูจีวรถวายแล้วลำดับนั้นเมื่อพระองค์ประทับนั่งบนจีวรนั้นแล้วพระเถระกรองน้ำดื่มแล้วขยำมะม่วงสุกผลนั้นได้ทำให้เป็นน้ำปานะถวาย พระศาสดาเสวยน้ำปานะผลมะม่วงแล้วตรัสกับนายคันทะว่าเธอจงขุยดินล้วนขึ้นแล้วปลูกเมล็ดมะม่วงนี้ในที่นี้นี่แหละ เขาได้ทำอย่างนั้นแล้ว ประวัติคันธามะพระพฤกษ์พระศาสดาทรงล้างพระหัตถ์บนเมล็ดมะม่วงนั้น พอเมื่อพระหัตถ์อันพระองค์ทรงล้างแล้วเท่านั้นต้นมะม่วงมีลำต้นเท่าศีรษะไถงอนไถ มีประมาณ50 ศอกโดยส่วนสูงงอกขึ้นแล้ว กิ่งใหญ่5 กิ่งคือในสี่ทิศทิศละกิ่งกิ่งบนกิ่งหนึ่งได้มีประมาณกิ่งละ50 ศอกเทียว ต้นมะม่วงนั้นสมบูรณ์ด้วยช่อและผล ได้ทรงไว้ซึ่งพวงแห่งมะม่วงสุกรอบในที่แห่งหนึ่งในทันใดนั้นนั่นเอง พวกภิกษุผู้มาข้างหลังมาขบฉันผลม่วงสุกเหมือนกัน พระราชาทรงสดับว่าข่าวว่าต้นมะม่วงเห็นปานนี้เกิดขึ้นแล้ว จึงทรงตั้งอารักขา ไว้ด้วยพระดำรัสว่าใครๆอย่าตัดต้นมะม่วงนั้น ก็ต้นมะม่วงนั้นปรากฏชื่อคันธามะพระพฤกษ์ เพราะความที่นายคันทะปลูกไว้ แม้พวกนักเลงเคี้ยวกินผลมะม่วงสุกแล้วพูดว่าเจ้าพวกเดียรถีถอยเว้ยพวกเจ้ารู้ว่าพระสมณะโคดมจะทรงทำปาฏิหาริย์ที่โคนต้นคันธามะพฤกษ์จึงสั่งให้ถอนต้นมะม่วงเล็กๆแม้ที่เกิดในวันนั้นในร่วมในที่โยชน์หนึ่งต้นมะม่วงนี้ชื่อว่าคันธามะพะ แล้วเอาเมล็ดมะม่วงที่เป็นเดนประหารพวกเดียรถีเหล่านั้น